เณรปาบันทึกภาพเคลื่อนไหวเสร็จ คนคนนั้นก็รีบเดินมาเปิดประตูอุโบสถ พระเตาะกลัวว่าเณรปลาจะพลาด ท่านจึงคว้าโทรศัพท์ของเณรปามาเก็บไว้ และพระเตาะก็รีบวิ่งไปหลบด้านล่างของบันได มีแต่เพียงเณรป่าที่วิ่งไม่ทัน ยืนมึนๆงงๆอยู่ แล้วคนคนนั้นก็คือมัคคทายกยอด เมื่อแกปะหน้ากับเณรปา แกก็มีอาการอ้ำอึ้ง
เออ ผมมาตรวจดูความเรียบร้อยน่ะ
แล้วมัคคทายกยอดก็รีบเดินหนีไป เณรปาก็ยืนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก หลังจากที่มัคคทายกยอดเดินผ่านไปแล้ว พระเตาะก็เดินออกมา
หลวงพี่ทิ้งผมเลยนะ
ก็เห็นทุกทีเอาตัวรอดเก่ง ทำไมครั้งนี้หนีไม่ทันซะล่ะ
มกทายกยอดเป็นขโมยเหรอหลวงพี่
พระเตาะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดู ก็เห็นการกระทำทุกอย่างที่เกิดขึ้น ภายในอุโบสถเมื่อครู่ แต่ด้วยความที่มันมืดมาก ภาพอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่พอที่จะใช้ประกอบเป็นหลักฐานได้
อย่าพูดดังไป สิ่งที่เห็นในวันนี้อย่าเพิ่งไปบอกใคร หลักฐานยังไม่หนาแน่นพอ ส่วนภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายไว้ เก็บไว้ให้ดีล่ะ อย่าเพิ่งลบ เผื่อจะได้ใช้
ทางด้านมัคคทายกยอดที่เดินปลีกตัวมาแล้ว ก็เดินเกาหัวอย่างหัวเสีย เดินออกจากวัดเพื่อกลับเข้าบ้านที่อยู่ข้างๆวัด คราวนี้ทั้งพระเตาะกับมัคคทายกยอดต่างจับตามองกันอยู่ อยากที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ตัวว่าใครที่จับตามองตัวของเขา หลายวันผ่านไป สถานการณ์ในวัดยังเงียบ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่แปลกใหม่ มัคคทายกยอดเองก็รู้สึกโล่งใจ เพราะไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เขาเข้าไปภายในอุโบสถภายในคืนนั้นเลย และคืนนี้ มัคคทายกยอดก็เฝ้าจับผิดพระเตาะเช่นกัน มัคคทายกยอดแอบมาเฝ้าที่ข้างกุฏิพระเตาะเลย พระเตาะที่คืนนี้ออกมาทำทีท่าว่าจะมาเดินจงกรมที่นอกกุฏิ แล้วท่านก็พยายามเดินไปที่อุโบสถเพื่อสังเกตการณ์มัคคทายกยอดเองก็แอบเดินตามไปเช่นกัน พระเตาะกำลังเดินเข้าไปอย่างช้าๆ พระเตาะก็รู้ว่าเหมือนมีใครกำลังเดินตามท่านอยู่ ท่านจึงระมัดระวังตัวอย่างมาก แต่ไม่นานก็ปรากฏร่างของผู้หญิงชุดขาวเดินตามพระเตาะไป มัคคทายกยอดก็ดีใจที่ครั้งนี้จะได้หลักฐานเด็ดมัดตัวพระเตาะแน่ๆ มัคคทายกยอดหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่าย แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของมัคคทายกยอดแบตก็เกิดหมด
โอ้ย แบตมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไร จับตาดูไปก่อนก็ได้วะเผื่อมีอะไรดีๆ
พระเตาะที่เดินห่างจากกุฏิพอสมควรก็รู้สึกว่าคืนนี้แปลกกว่าทุกคืน ท่านรู้สึกไม่ดี ท่านจึงเลือกที่จะเดินกลับเพื่อเข้ากุฏิ เมื่อมัคคทายกยอดเห็นว่าพระเตาะหันหลังกลับ ก็เกือบที่จะหลบไม่ทัน พระเตาะเดินกลับเข้ากุฏิอย่างเร็ว ส่วนผู้หญิงสาวก็เดินตามพระเตาะมาติดๆ จนพระเตาะเดินเข้าไปในกุฏิโดยที่ไม่รู้ตัวว่าผีตุ๊กเธอได้เดินตามเข้ามาด้วย พอพระเตาะเข้ามาภายในกุฏิท่านหันมาเจอกับผีตุ๊ก ท่านก็ตกใจ
ผีโยมตุ๊ก มาได้ยังไงโยม ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
ยังไปไหนไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ยังมีห่วง และจะมาทวงบุญกุศลที่หลวงพี่บอกจะทำให้ไงเจ้าคะ
โอ้ยโยมตุ๊กอาตมาขอโทษอาตมาลืมไปเลยช่วงนี้อาตมามัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่นะ
อ้อหลวงพี่ ช่วงนี้มีคนปองร้ายหลวงพี่ด้วยนะเจ้าคะ ระวังตัวด้วย
ใครละโยมบอกอาตมาด้วยสิ
หลวงพี่ไม่ต้องรู้หรอกว่าเป็นใครเจ้าค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้เอง หลวงพี่อยู่เงียบๆก่อนนะ ถ้าดิฉันพูดอะไร หลวงพี่ก็เงียบไว้เลยนะเจ้าคะ
หลังจากนั้นผีตุ๊กก็พูดออกมาเสียงดังๆเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เข้าใจผิด ส่วนมัคคทายกยอดที่ซุ่มรอดูอยู่ข้างๆกุฏิก็รอดูรอฟังว่าพระเตาะจะกำลังทำอะไรกันอยู่
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าทำอย่างนี้เจ้าค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเจ้าค่ะอย่าเสียงดังไปเจ้าค่ะหลวงพี่เดี๋ยวมีคนมาได้ยินว่าดิฉันอยู่ในนี้ แล้วดิฉันจะมาหาใหม่อีกนะเจ้าค่ะ ดิฉันไปแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพี่
แม่ ปลาตอ เห็นซื่อๆนั้นเฮียไม่เบาเลยแอบแซบนะเนี่ยแอบแซบ
แล้วมัคคทายกยอดก็เห็นว่ามีผู้หญิงเดินออกมาจากกุฏิพระเตาะมัคคทายกยอดจึงเดินตามไปถึงแม้ว่าบางช่วงจะมืดแต่มัคคทายกยอดมีความคุ้นเคยกับวัดเป็นอย่างดีจึงสามารถเดินไปได้ผีตุ๊กเธอเดินนำมัคคทายกยอดไป เธอพาเขาไปเดินออกจากวัดไป ผ่านไปทางบ้านของมัคคทายกยอด แต่แล้วเธอก็ต้องชะงักแล้วเดินขึ้นไปบนบ้านของมัคคทายกยอดตัวมัคคทายกยอดเองก็แปลกใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเดินขึ้นไปบนบ้านเขา แล้วเข้าบ้านเขาไปได้อย่างไรในเมื่อบ้านของเขาก็ล็อกอยู่มัคคทายกยอดก็รีบเดินตามขึ้นไปพอไปถึงเขาก็เห็นหน้าตาของเธอชัดขึ้นมัคคทายกยอดก็รู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนู เอ็งเข้ามาบ้านข้าได้ยังไง ในเมื่อข้าล็อกบ้านอยู่เนี่ย
ทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ ในเมื่อที่นี่ ดิฉันก็เคยมา แต่ช่างมันเถอะ ดิฉันอยากจะมาเตือนว่า อย่าได้ให้ร้ายกับพระเตาะ เพราะพระท่านเป็นพระน้ำดี
ดูตรงไหนว่าเป็นคนดี เอาสีกาเข้าวัดในเวลากลางคืนเนี่ยนะ แถมยังยักยอกเงินวัดไปอีก
สันดานมึงนี่นะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย ไม่เคยเปลี่ยน ชอบใส่ร้าย โกหก ปินปล้อน เอาเป็นว่า มึงห้ามยุ่งกับพระเตาะ ห้ามใส่ร้ายเขานะ ไม่อย่างนั้น มึงเจอดีแน่
แล้วแม่หนูเป็นใคร ยังไม่บอกลุงเลยเนี่ย
ไม่ต้องอยากรู้ ไม่ต้องตามกูมา
แล้วผีตุ๊กก็เดินลงจากบ้านมัคคทายกยอดไป3 วันผ่านไป ขณะที่มัคคทายกยอดดูแลความสะอาดภายในอุโบสถก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ของมัคคทายกยอด มีการพูดคุยกัน แลดูจะเป็นคนที่รู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี
อะอะไรนะต้องการใช้เงิน40,000วันนี้เลย แล้วพ่อจะไปเอาจากไหนให้เองล่ะลูกเอ้ย แล้วที่ให้ไปเป็นแสนๆคราวที่แล้วล่ะ ไปไหนหมด
ถ้าไม่ได้ภายในวันนี้ ผมตายแน่นะพ่อ เอาเป็นว่าบ่ายนี้เตรียมเงินผมให้พร้อมนะ ผมจะเข้าไปเอาเงินที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งวาง ยังไม่ได้ตกลงเลย
มัคคทายกยอดเริ่มมีสีหน้าที่เคร่งเครียด เดินวนไปวนมาภายในอุโบสถ ไม่รู้จะไปหาเงินไปให้ลูกชายได้ยังไง อีกอย่างถ้าจะไปขอยืมใคร ก็คงไม่มีใครให้ยืม เพราะเคยยืมมาแล้ว ก็ไม่เคยได้ใช้หนี้คืนคนอื่นเลยจนมัคคทายกยอดเดินไปใกล้กับตู้บริจาคเงินวัดพอดี มัคคทายกยอดก็ไม่รอช้า รีบเดินมาหาหน้าประตูอุโบสถว่ามีใครอยู่ในบริเวณนี้หรือไม่ แต่เมื่อไม่มีใครอยู่ในบริเวณนี้ มัคคทายกยอดจึงรีบปิดประตูอุโบสถแล้วเดินตรงเข้ามาที่ตู้บริจาค เขาก็หยิบกุญแจขึ้นมาดอกหนึ่ง แล้วรีบไขประตูตู้บริจาค นับเงินออกมาจากตู้บริจาคจำนวนมาก แล้วรวบรวบเอาใส่กระเป๋ากางเกง ภายในระยะเวลาไม่นาน และมัคคทายกยอดก็รีบล็อกกุญแจตู้บริจาค และเดินออกไปจากอุโบสถ มัคคทายกยอดก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อมารอพบกับลูกชาย และลูกชายของเขาก็ขับรถยนต์มาตามคำที่นัดไว้ นายตู่เป็นลูกชายคนเดียวของนายยอด
ได้ตามที่สั่งไหมล่ะพ่อ
อ่ะ นี่ เอ็งจะเอาเงินไปทำอะไรอีกล่ะ อย่าเอาไปทำอะไรไม่ดีนะ
เอาน่า เอามาเถอะ ไปละ ผมรีบ ยังไงก็ขอบใจนะพ่อ ขอกี่ทีก็ไม่เคยไม่ได้สักครั้ง
แล้วนางตุกเมียเอ็งล่ะ ไม่มาด้วยเหรอ
ตุกตึกอะไร มีแต่น้องเมย์โน่นนั่งอยู่ในรถ
พอนายตู่ได้เงินแล้วก็รีบขับรถออกไป ส่วนมัคคทายกยอดก็รีบกลับเข้าไปที่วัดเพื่อไปทำหน้าที่ของตน และรอพบกับท่านเจ้าอาวาส ในเย็นวันนี้พอตกเย็นท่านเจ้าอาวาสก็กลับมาจากธุระมาที่วัด มัคคทายกยอดก็รีบเข้าพบในทันที
หลวงพ่อเมื่อคืนนี้พระต้องเอาสีกาเข้ามาในกุฏิอีกแล้วครับ ผมเอาหัวเป็นประกันเลยหลวงพ่อจัดการพระต้อให้ได้เลยนะ ผมได้เห็นและได้พูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้
แล้วไม่มีหลักฐานอย่างนี้อาตมาจะเชื่อได้อย่างไร ไปเถอะกลับไปก่อนนะ อาตมามีเรื่องให้คิดหลายเรื่อง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องสีกา อาตมาละเหนื่อย
มัคคทายกยอดจึงเดินกลับออกจากกุฏิด้วยความผิดหวัง เพราะเขาหวังว่าจะให้พระเตาะถูกไล่ให้พ้นจากวัดไป ความจริงแล้วมัคคทายกยอดจะไม่ค่อยชอบพระเตาะสักเท่าไหร่ เพราะพระเตาะเป็นพระนักเทศน์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับวัด ทำให้ท่านเจ้าอาวาสนั้นเอ็นดูพระเตาะเป็นอย่างมากจากแต่ก่อนมัคคทายกยอดพูดอะไร ท่านเจ้าอาวาสก็จะเชื่อเสียหมด และเมื่อมีพระเตาะมาจำวัดอยู่ที่นี่ มัคคทายกยอดจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเลย มัคคทายกยอดเดินกลับไปที่บ้านอย่างไม่พอใจท่านเจ้าอาวาสที่ไม่ยอมเชื่อเขา พอถึงบ้านเขาก็เดินขึ้นมาอย่างอารมณ์เสีย มัคคทายกยอดก็มาเจอเข้ากับผีตุ๊ก
นี่แม่หนูเข้ามาในบ้านลุงอีกแล้วนะ ต้องการอะไรก็ว่ามา คนกำลังอารมณ์ไม่ดี
กูก็อารมณ์ไม่ดีเหมือนกัน กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกแล้วว่าอย่ายุ่งกับพระเตาะ แต่มึงก็เลือกที่จะใส่ร้ายเขา คนอย่างมึงต้องเจอกู วันนี้แหละ กูจะหักคอมึงเอง
แล้วผีตุ๊กก็กลายร่างเป็นผีขึ้นมาทันที
เฮ้ยอย่านะอย่าอีผีร้ายมึงเป็นเมียไอ้ต้อเหรอ หรือมึงเป็นผีที่ไอ้ต้อมาเลี้ยงไว้กูขอโทษกูขอโทษผีอะไรน่ากลัวอย่างนี้อยู่วัดมาก็นานไม่เคยเจอแต่กลับมาบ้านดันมาเจอผีในบ้านอีกเนี่ย
กลัวจนพูดเป็นต่อยหอยเลยนะ
แล้วผีตุ๊กก็เข้าจู่โจมมัคคทายกยอด เธอจับมัคคทายกยอดขึ้นแล้วทุ่มลงกับพื้น มัคคทายกยอดถึงกับจุกร้องไม่ออก แต่ผีตุ๊กก็ยังไม่ยอมที่จะหยุดจัดการ เธอทั้งหลอกล้อและทำร้ายมัคคทายกยอดในเวลาเดียวกัน จนผีตุ๊กเห็นว่ามัคคทายกยอดได้รับการสั่งสอนจนพอใจแล้ว ผีตุ๊กจึงหยุด
เหลือไอ้ตู ลูกมึงอีกตัวสินะ
แล้วเธอก็ออกจากบ้านมัคคทายกยอดไป ส่วนมัคคทายกยอดก็นอนระบมเจ็บเนื้อเจ็บตัวทั้งคืนเลย เขาพยายามลุกขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ พอเช้ามามัคคทายกยอดก็พยายามหอบร่างของตนเองไปหาท่านเจ้าอาวาสที่กุฏิ พอมัคคทายกยอดดันประตูกุฏิเข้าไปก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าภายในกุฏิมีพระเตาะกับเณรปานั่งคุยอยู่กับท่านเจ้าอาวาสอยู่แล้ว
มาก็ดีแล้วมัคคทายก ดูไม่สบายเลยนะ เออ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าล่ะ
ผมขอถอนคำพูดเรื่องพระเตาะครับเพราะพระเตาะไม่ได้เข้าไม่ได้พาสีกาเข้ามาในกุฏิหรอกครับหลวงพ่อ
อาตมาเนี่ยนะ จะพาสีกาเข้าวัด ไม่จริงไม่จริง
นั่นสิ ท่านมัคคทายกยอด มีแต่ท่านนั่นแหละที่ทำผิดอยู่คนเดียว
ไหนๆความจริงก็เปิดเผยแล้ว อาตมาให้โอกาสมัคคทายกยอมรับผิดแล้วกัน ท่านทำอะไรผิดไปก็สารภาพมา
ก็มีเรื่องพระเตาะนั่นแหละครับ
เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะ
ใช่ครับสงสัยวันนั้นผมตาฝาดไป คนแก่ก็อย่างนี้แหละครับ สายตาผิดเพี้ยนเป็นไปได้
แล้วเรื่องเงินล่ะท่านมคทายกยอด
ใช่ใช่ ใช่แล้ว คืนนั้นที่ท่านมกทายกยอด เจอกับกระผมที่หน้าประตูอุโบสถไงครับ
เงินเรื่องนั้นผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ
ในเมื่อท่านไม่ยอมรับ อาตมาก็จนใจจริงๆ พระต่อท่านเล่าให้อาตมาฟังหมดแล้ว
ก่อนที่มัคคทายกยอดจะเข้ามาที่กุฏิพระเตาะกับเณรปาได้เข้ามาหาท่านเจ้าอาวาสก่อนหน้าแล้วและได้นำคลิปที่ท่านมัคคทายกยอดได้ขโมยเงินในตู้บริจาคภายในอุโบสถไปเมื่อมีหลักฐานแน่ชัดว่าผู้ร้ายที่ขโมยเงินวัดคือมัคคทายกยอดฉะนั้นผู้ที่แอบนำบัญชีเงินฝากของวัดไปถอน ก็น่าจะเป็นคนเดียวกันด้วย
รวมทั้งเงินในบัญชีด้วยใช่ไหมที่ท่านเอาไปยอมรับมาดีๆซะเถิด อย่าให้เรื่องต้องถึงตำรวจเลยนะ
เออก็ผมมีความจำเป็นนะครับยกโทษให้กับผมด้วย
อ้าว แล้วท่านมัคทายกยอด เอาไปเบิกตอนไหน แล้วทำได้อย่างไง เพราะสมุดบัญชี บัตรประชาชน ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่กับหลวงพ่อสิครับ
ครับผมแอบเอาสมุดบัญชีกับบัตรประชาชนไปเองครับ หลวงพ่อจะจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมให้หลวงพ่อเซ็นเอกสารเรื่องราวต่างๆภายในวัด แต่กระผมเองก็แอบเอาใบมอบฉันทะแทรกไว้ ฉะนั้นกระผมจึงมีเอกสารครบทุกอย่าง ก็เลยไปเบิกเงินได้นะครับ
ไม่น่าเลยพระเตาะเนนปา อาตมาขอโทษด้วยนะที่คิดว่าท่านทั้งสองเป็นผู้เอาเงินวัดไป พระเตาะ ท่านมีความเห็นอย่างไร ข้าอยากจะลงโทษมัคทายกยอดให้ดีหรือจะส่งตำรวจเลยดีไหม
อย่าเลยนะครับหลวงพ่อกับผมไม่อยากตายในคุกกับผมสำนึกผิดแล้ว
เห็นแก่ความดีของท่านมัคทายกยอดละกันนะครับ ก็คิดว่าท่านได้พักผ่อน แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายกับวัดอีก พอนะครับ พอเลย
เงินตั้งหลายบาท ยอมกันง่ายๆเลยเหรอครับ
เณรปาสำรวมหน่อย
เอาหน้าเณรปลา ถือสว่าชดใช้เวรใช้กรรมกันไปอาตมาว่า เอาอย่างที่พระต้องเสนอมาก็ดี เอาเป็นว่าต่อจากนี้ ห้ามท่านเข้ามาในวัดอีกโดยเด็ดขาด
ครับกับผมขอโทษกับผมผิดไปแล้วผมไม่รู้จริงๆว่าการเอาเงินวัดไปมันผิดมันบาปนะครับกับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจผิดหลายครั้งเกิน
หลังจากนี้ภายในวัดก็ไม่ต้องหวั่นใจในเรื่องเงินหายอีก เพราะรู้ตัวคนร้ายและได้จัดการไปเรียบร้อย ส่วนตายอดก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวเข้ามายุ่งหรือข้องเกี่ยวกับวัดอีก ถึงแม้จะมีพระเณรหรือชาวบ้านเริ่มสงสัย แต่ก็ได้คำตอบเพียงว่าตายอดนั้นแก่แล้ว สุขภาพไม่ค่อยดี จึงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นมัคคทายกของวัดวันเพ็ญเดือน12อีกต่อไปแล้ว หลายวันผ่านไปในคืนวันนี้ ในตู่ลูกของตายอดมันก็ย้อนกลับมาที่บ้าน เพราะต้องการเงินอีกแล้ว
พ่อไปหาเงินมาให้ผมเลย ผมต้องการใช้เงิน ไม่งั้นผมโดนเก็บแน่
แล้วแต่เวรแต่กรรมมึงเถอะไอ้ลูกเวรกูจนปัญญาแล้ว นี่กูยังโชคดีที่กูยังเอาชีวิตกลับมานอนที่บ้านได้ ไม่ใช่ไปนอนในคุกในตาราง
ปัดโธ่พ่อ ผมไปก็ได้
แล้วในตู่ก็รีบลงจากบ้าน เดินกลับขึ้นรถ ขับรถออกไปจากบ้านอย่างไว โดยไม่สนใจตายอดเลย
แล้วกูจะไปหาเงินที่ไหนได้วะเนี่ย โอ้ย
ก็เอาจากฉันไงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวฉันหาให้เอง
เฮ้ย อีตุกก็มึงตายไปแล้วนี่ มึงจะมาหลอกทำไม ไปไปไป ออกไปจากรถเลย
แล้วผีตุ๊กก็จัดการกับไอ้ตู่ด้วยมือของเธอเอง เธอคว้าพวงมาลัยรถให้ส่ายไปส่ายมาจนในที่สุดนายตู่ก็ไม่สามารถประคองรถไว้ได้ จนรถนายตู่แฉลบเข้าข้างทางชนต้นไม้ใหญ่อย่างจัง จนทำให้นายตู่ต้องตายคาที่ คืนนี้ทางด้านพระเตาะที่กำลังจะจำวัดแล้ว ท่านก็สวดมนต์อยู่ในกุฏิ
เราขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับโยมผีตุ๊กที่สันเขื่อน เอ้า เฮ้ย โยม ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
กำลังจะไปนี่แหละเจ้าค่ะ เพราะสิ่งที่ดิฉันอยากจะทำก็สำเร็จแล้ว ทั้งช่วยหลวงพี่จากคนที่ใส่ร้าย และจัดการคนร้ายที่ทำดิฉัน มันก็คือไอ้ตู ดิฉันจะกลับไปอยู่ที่สันเขื่อน รอเวลาที่เหมาะสมนะเจ้าคะ หลวงพี่ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ดิฉันบ่อยๆนะเจ้าคะ ดิฉันกราบลาเจ้าค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้น เวลาสายๆ พระเตาะก็พอจะได้ยินข่าวของนายตู่ลูกของอดีตมัคคทายกยอดที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
นี่คงจะเป็นฝีมือโยมผีตุ๊กสินะ รักใครแล้วอย่าคิดว่าเขาเป็นของเล่น รักใครแล้วอย่าคิดว่าเขาเป็นของตาย รักใครแล้วอย่าคิดว่าเขาเป็นที่ระบาย รักใครแล้วอย่าคิดว่าเขาเป็นวัวเป็นควาย เพราะคุณอาจต้องมาตาย เพราะสุดท้ายเขาจะมาเอาคืน เจริญพร